เอาละครับกล่าวสวัสดีชาวมนุษย์โลกทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมอีกเช่นเคยครับ น้องปายวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Plants ปะทะซอมบี้นะฮะหรือว่าซอมบี้ไอพืชปะทะซอมบี้นะฮะก็สำหรับพันนี้เราก็จะได้มาเล่น Adventure แล้วมั้งดูเดี๋ยวโหอะไรวะ เฮ้ย what the fuck นี่มันคือกองขยะชัดๆอันนี้มันคือสถิติใช่ล่ะ พอเข้าใจอยู่ โอเคนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองเล่นมอร์เวย์แล้วก็มินิเกม ไม่เอาอันนี้ได้แล้วอ่ะมันมันมันไม่หนุกอ่ะ เอาพิซเซอร์ดีกว่าแล้วก็เอาเป็น Last Stand เอาเวสเบเกอร์ดีกว่า โอเค มันจะทุบหายแล้วเราก็ แล้วอ่ะดู ทุบอ๋อได้ตัวนี้เราก็เอามาปลูกนะฮะ ทุบ โอเคเราจะ กดตรงนี้ อะไรวะ ทุบ เอาปลูกไว้ตรงนี้โอเค ทุบเอาปลูกไว้ตรงนี้เพราะว่ามันจะเดินมานี่ฮะมันก็จะยิงไอชิบหาย ไม่มีอะไรดีเลยล่ะ กระโดด ปึ้งโอเคทุบก่อน ชิบหายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นสิเฮ้ย ฮึ ฮึ โอเคแป๊บนึงโอเคจัดไว้แจ่มอยู่เลย อย่าโอ้ยมันจะถึงทำไมวะเปลือง เปลือง ดูว่าเราจะชนะแล้วผมพูดจริง โอเคโอเค ฮึ ฮึ โอเคปึ้ง โอเคฮะดูว่าเราจะชนะแบบ ชิวๆเล่นเกมชิวๆเลยแหละ โอเค ได้ถ้วยรางวัลฮะแล้วก็ได้เหรียญ โอเคเราได้มันแล้วโอ้โหโคตรดีใจนะพูดจริง โอเค Keep on collecting dust อะไรไม่รู้โอเคช่างแม่ง yes ไม่ได้เงินไม่พอฮะ ลองเล่นไอซอมบี้นี่มันคืออะไรวะ ไอซอมบี้อ่ะเออ อ๋อ นี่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  อ๋ออันนี้มันจะให้เราลองไปกินอะไรพวกนี้อะโอเค เดี๋ยวก่อนน้อยคุ้งอ่ะ โอเคปล่อยตรงนี้ เงียบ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 เก็บเก็บกินนะมันจะให้เก็บกิน มันน่าจะกินในตัวนี้ทันอยู่นะหนึ่ง สอง มันคุ้มมากเลยเห็นละ แต่ตัวนี้เราจะต้องเอา เอาตัวห้าสิบ ไปล่อก่อนนะ ตัวห้าสิบไปล่อก่อนนะ โอเค ตัวห้าสิบล่อ โดดปึ้ง แล้วก็เอา แล้วก็ตัวร้อยยี่สิบห้าเดินไป โอเค ตรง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 เต็งเต็งตรงตรง เออ โอเคฮะ วันนี้อาจจะไม่มีเสียงมีเดียกันด้วยนะฮะ โอเค อันนี้เงียบเงียบเงียบกินอีกแล้ว กินอีกแล้ว ทันตะวันเดี๋ยวกันนะ ผมคิดก่อน แล้วก็อันนี้บุกเลย ปุ้งปุ้ง ลืมไปว่ามันช้านี่หว่า ชิบหาย แต่ตัวนี้วิ่งเร็วนะฮะ มันก็พอได้อยู่เนาะ อันนี้ก็ปล่อยมันกินไปตัวห้าสิบ ให้มันไอให้อ้วนนี่กระทืบก่อน หืม โอเค นี่มันก็ตายยากแล้ว กินกิน โอ้โห เรียกว่ามันจะ ไอ้มันทำไมมันหายไปทั้งสองตัวเลยล่ะ ฮะ โอเค ปล่อย ปล่อยผิดนะฮะ เราต้องปล่อยทางนี้ เงียบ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  สงสัยนี้เราต้องเอาไอ้ตัวนี้ไป แล้วก็ให้อ้วนมันกระโดดทืบก่อน เก็บรัวๆตัวนี้ แล้วก็วิ่ง เอ้ย ชิบหาย วิ่ง วิ่งสิครับ วิ่งสิ ไปแม่งให้หมดเลย นะ เฮ้ย ชิบหาย เดี๋ยวไอ้อ้วนก็ทืบหมด กูว่าแล้ว ลืมไปเลยฮะ โอ้โห อย่างน้อยก็ผ่านนะเออ ให้ตัวนี้วิ่งมาแล้วกัน มึงช้าเหรอ ดู ตัวนี้วิ่งเกือบทันแล้ว เกือบทันแต่มันไม่ทันนะฮะ โอเค ช่วยได้ได้นะฮะ ได้เพชรด้วย เพิ่มตั้งพันหนึ่ง โอ้โห สุดยอด โอเค เราก็ได้ถ้วยรางวัลมาแล้ว แล้วก็ last stand มันคืออะไรวะ เฮ้ย โอ้ เงียบหน่อยเงียบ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 พูดอะไรไม่รู้ของมัน ปะโถ ไอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดจริง อ๋อ ด่านนี้ก็ดุเหมือนกันนะฮะ ดูว่าผมจะต้องเอา เอา เอา เอายังไงดี มันได้เงินมาสามพันใช่ แล้วเมื่อกี้มันวิวซอมบี้ มีตัวกระโดดเหรอ โอเค โอเค กระโดดก็ต้องใช้อะไรอ่ะ ตัวกระโดดเหรอ โอเคนะ ก็ปลูกไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ว่ามันต้องจำเป็นที่ต้องใช้ แล้วก็เอา ปลูกไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เอานี้ปลูกไว้ตรงนี้ มันก็จะได้แผงป้องกันมาแล้ว โอเค เราก็จะเอาวางไว้ยังไงดีวะ เอาวางไว้อย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอเค แล้วเราก็จะเอาอะไรดีวะ ชิบหายแล้วกู ผมว่ามันไม่พอแน่เลย เออ กันกันก่อนแล้วกัน เอากันไปกันไป เอาอย่างนี้แล้วอ่ะ มันจะยังไงอีกวะ แป๊บนึงนะ คิดก่อน โอเค เอาวางไว้ตรงกลางก็ สตาร์ทเลย มันอาจจะดูยังไงอ่ะ มันอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะฮะ แต่มันก็ยิงได้ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันตึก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 อย่างเงี้ย มันไม่มีไอหัวกะโหลกป้องแป้งอ่ะ เออ ไอหัวกะโหลกเลยไม่รู้อ่ะ ที่มันเป็นไอควบ ควบไอนั่นอ่ะ ถังน้ำอ่ะ เออ เพราะว่ามันตายยากนะนั้น อันนี้ก็โดนลูกไฟแป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว เราหนาฮะ หน่วยป้องกันเราหนาดู ถ้ามันผ่านมามันก็จะเหยียบไอ้พวกแรดนี้ ถ้ามันผ่านมามันก็จะกิน ไอเนี่ยมันก็จะเหยียบไอ้สายระเบิดแล้วมันก็ตูมเล่ไปโกโก้แคนส์ฮะ ปรุงปรุงปรุงผมรับรองผมไม่มีแพ้ผมบอกเลย ถ้าแพ้ตบหัวเลยอะ ผมไปถึงบ้านคุณเลย เออ แน่ว่าผมไปถึงบ้านคุณเลยอะ ถ้าผมแพ้นะเนี่ย โอเค โอ้โห ผมจริงนะ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูยอดละ ยอด Subscribe อะ ยอดทำไมมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลง เพิ่มลด เพิ่มลดวะ จริงมันห้าสิบสองใช่ไหม มันลดเหลือสี่สิบเก้า แล้วก็สี่สิบเก้าขึ้นมาห้าสิบสองฮะ อันนี้ผมไม่ได้บ่นนะ ผมแค่ประชด เอ้ย ไม่ใช่ประชด แค่บอกเฉยๆ ผมก็ภูมิใจนะ โอเค ผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆนิดนึงนะ ดูฮะ มันก็จะเดินมา มันก็จะจึก จึก แล้วมันก็จะตายพอดี ห้ามห้าม โอ้ my god สงสัยอะไรก็ต้องปลูกอีกนะฮะ มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ คิดว่ากลัวหรือไงจ๊ะ ไอไม่กลัวคุณหรอก เพราะว่าไอก็มีตัวป้องกันที่หนาแน่นเหมือนกันนะครับ ตายเลยฮะ ผมบอกเลย ดุม โอ้โห สุดยอด โอเค อ๋อ มันจะเป็นด่านต่อไป ด่านต่อไปอย่างเงี้ย มันละทีนี้คือ บอกเลยว่ามันแล้ว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ที่สิ่งที่เราต้องต่อเติมก็คือ ไฟแฟร์ใส่ตรงนี้โอเค เราก็เอาอันนี้วางไว้ยังไงดีวะไม่เอาอะไปเลย ไม่เอาอะไปเลยเออ มาแล้วฮะเริ่มมาแล้วตอนนี้มันจะเป็นด่านไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะให้เราผ่านไปผ่านไปนะฮะโอเคมันก็จะสนุกมากเลยทีเดียว ผมก็ชอบไปอย่างเงี้ยเออ ไม่ต้องซื้อด่านเยอะ ดูว่าเราจะชนะอีกแล้วนะฮะแล้วมันก็เริ่มเกิดอาการมีมีอาการแหลกนิดหนึ่งนิดเดียวนะไม่ไม่ไม่มากเออ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวไฟเนี่ยเออเพิ่มเว้ยว่ามันจะจำเป็นจริงดูดิมันมามันมาซ้อนตัวกันเลยอ่ะเออ มันมันยากจริงๆจริงตึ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 งตายก่อนให้ตัวกระโดด บักฮาบอกเอ้ย โอเคเอ้ยอย่ากระโดดผ่านดิเฮ้ย ชิบหายแล้วก็โอเคหัวหลุดก่อนก็ดีแล้วไม่ต้องไปถึงไอ้ฟันเหยินกูหรอก อืมอ่ะพวกมึงอากากไม่ต้องถึงฟันเหยินกูก็ได้ เออ โอเคเราก็คอยเก็บเหรียญเลยครับเพราะว่ามันไม่มีใครบุกเข้าไปในบ้านเราได้อยู่แล้วแหละ เรามันเทพไงน้องรู้จักเปล่า ก็คนมันเทพนะ เข้าใจนะ โอเค ปล่อยให้มันยิงไป มันหนุกแล้วมันก็ปล่อยให้ยิงไปโอเคแล้วก็คอยเก็บเหรียญอย่างนั้นแหละโอ้โหทำไมมันมาเยอะจังวะ โคตรเยอะพูดจริง เฮ้ยยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนต้านไปก่อนโอ้โหเกือบถึงแล้วเร็วเร็วต้านไปก่อน ต้านไปก่อนโอเคมาแล้วหัวหน้าหัวหน้าตายคนแรกแล้วดูเด้อดูเด้อดูเด้อปังปังปังดู ยิงสองล็อตก็ตายแล้วเออพูดง่ายๆอย่างนี้ พวกนี้มาทำไมจ้าเดี๋ยวหัวก็หลุดหรอกหัวหลุดออกจากบ่าแล้วมึงจะตายนะเอามันตายรอบสองเออตายรอบสอง เก็บเก็บเก็บโอเคได้ ดูดิมีหัวกะโหลกแล้วเว้ย แต่นะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่กดกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็ชวนทุกท่านมากดติดตามกันด้วยเลยครับก็ ยอดวิยอด Subscribe ที่เรามุ่งหมายตอนนี้ก็คือเจ็ดสิบห้านะฮะแล้วก็จะแจกบัตรทูอีกสองใบ โอเคฮะก็ตามนั้นเลยโอเคนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ